ทำไงไม่รู้
วันนี้ก็กับข้าวเนี่ยก็เหมือนเดิมเนาะ
ตึงตึงตึง
เราจะกินหมดไหมวะคุณแดง Channel
อ๋อคุณติ๋ว
เออ
คุณติ๋วขา
เตียวเตียว
เอาข้าวส่วนตัวมาให้
อะ
อืมจ้า
อะไรนะ
อ้าว
อืมอืม
ใจร้อนจังวัยรุ่น
ปลา ปลา Channel
โอ้โหเหงื่อท่วมเลย <laughs> เมื่อคืนน่ะหนาวนะวันนี้เหงื่อ ค่ะคุณติ๋ว
กำลังกินกันเหรอ
พี่เอ๋
จ๋า
พี่เอ๋เอ่อเอ่อส่งเลขบัญชีของคนที่เขาจองตั๋วไว้ให้แล้วนะคะ พี่เอ๋พี่เอ๋โอนเบอร์นั้นเลยนะคะ
ได้ค่ะ คุยกับยายจำลองไหม
แล้วแล้วพี่เอ๋เอา ยาย
คุยกับยายไหม
หืม
เออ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 
แล้วพี่เอ๋ใส่ฮะ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวโอนเข้าไปค่ะคุณติ๋ว
ฮะ
ได้
ฮัลโหล พี่กิน
มามาคุณติ๋วมา
ปาร์ตี้ บ้านพี่แดง
มา
ยาย
มาคุณติ๋วมา
คุณยาย
เอเลี้ยงวันนี้มา
นะ
คุณยายสวัสดีค่ะ
อืม
ยาย คุณยายใส่ชุดสีฟ้าให้ดูหน่อยดิ
ก็ยังไม่ไม่ยังไม่มีเวลา
นั่น
ไม่ แล้วไม่ร้องเพลงเลยนะ
นั่น
อืม
ก็ไม่ได้ร้อง เดี๋ยวร้องไห้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทำไม
มันจะรีบไปทำไมอ่ะ
ไม่ก็พี่เอ๋เขาเดี๋ยวพรุ่งนี้เขากลับแล้ว วันนี้ยายต้องพาเขาไปร้องเพลงแล้ว
ก็นี่ไงมาอยู่บ้านพี่แดงจะร้องบ้านพี่แดง
นี่ กินอยู่นี่ไปไม่ได้
พี่แดงเขาจะตัดจัดเพลงอยู่เนี่ย
แหม
อืม
ไม่ชุดสีฟ้านั้นน่ะ
คุณแดงไม่จัดเหรอกินอย่างเดียว
มันคล้ายๆ ชุดสีแดงยาย มันคล้ายๆ ชุดสีแดง
อืม
ยายเปิดดูยังอ่ะ
หืมเปิดดูแล้ว
ยายเปิด แล้วยายชอบไหม
ชอบหมดแหละ
แล้วเห็นมันจะ
ชอบหมดแหละ
ชอบหมดแล้วถ้าพี่ติวชื่อให้นะ
แหม ใส่
คุณติ๋วซื้อให้ชอบหมดแหละ
ใส่นมเค้กมาเลยนะใส่นมเค้กมาเลยนะ
อ่า
นี่ยายเมื่อเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานเนี้ยต้มหูยายอ่ะไอ้ไอ้ทับโต๊ะไอ้อะไรวะอะไรวะ
เขาอ่าบาจาง
ม้าจ่างอ่ะดังจังเลยนะไปไหนใครทัก
บาจาง บาจาง
นี่นี่แล้วคนดูตั้งพันห้าพันหกแล้วที่ที่ยายถ่ายของของขวัญส่งไปอ่ะ
อ่าฉันก็ได้แล้ว
กดโทรอะไรศูนย์สามแปด
ไม่ใช่ กดเข้ามาเบอร์ฉัน
ค่อยบอก
กด
เบอร์ค่อยมันกดเข้าบ่ได้ ค่อยโทรบ่ได้เบอร์ค่อยนะ
มันไม่มีตังค์บ่
ไม่ใช่ ค่อยไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิป
อ๋อ
มันโทรไม่ได้ชงอันนี้นะ
เออเออเออไปเดี๋ยว ค่อยเอางั้น
ค่อยบอกเจ้าเลยศูนย์สาม
เดี๋ยว มันจะกดเข้าโทรศัพท์บอก
ศูนย์แปดสาม
ไม่ได้ นั่นนั่นเอาเอา
เก้าเจ็ดหนึ่งสองห้าหนึ่งศูนย์จบ
อุ้ยยาย ฉันไม่ใช่หัวคอมพิวเตอร์นะ จะให้ให้ด้วยความเต็มใจหรือให้แบบแค่นๆนี่บอก
อืม
นี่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 อ่ะ
มา เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องปรากฏไปที่โทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวจะได้กินกุ้งไหมเคยดูนะเนี่ยอ้าวคุณแดงขอโทษ
อ่ะ
หืม
กดกดให้หน่อยอ่ะ นี่นี่นี่ปุ่มมันปุ่มกดมันจะบอกอยู่ มันจะบอกปุ่มกดมันอยู่แถวไหนแถวเนี้ย
อืม
เออ เดี๋ยวกุ้งไหมไม่ใช่อะไรหรอกตัวเล็กอยู่ด้วยแต่ที่ได้กินของดีนะไม่กว่าเมื่อคืนอีกยุ่งเลย
อืม
ไหนอะอุ้ย
ยุงตัวเครื่องๆ
ยุงคือหลายใช่ปะพี่แดงเอาอันนั้นไปอยู่ไหนวะ
นี่ไงข้างใต้ไงตีนนั่นนะ
นั่นอันหนึ่งนี่อันหนึ่งแต่มันก็ดื้อ
อืม
ศูนย์แปดสามเก้าเจ็ดหนึ่ง
ดื้อ โอ้ยหิวเลยเตี้ย
เก้าเจ็ดหนึ่งสองห้า
ฟาดหัวหมูไป
หนึ่งศูนย์
หั่นหั่นให้กินไปก็กินนะ
แล้วก็โทรเลยใช่ไหม
กดโทรเข้าไปเลย เออยายไลฟ์สดอยู่ว่าไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม
แล้วก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เออ นั่นแหละพอแล้ว ติดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวฉันก็เดี๋ยวเม้มเอง กดวางยัง
ศูนย์แปดสามเก้าเจ็ดหนึ่งสองห้าหนึ่งศูนย์จบเรื่อง
จากกดตรงตัวแดงนั่นน่ะกุ้งมันตัวน้อยมันวางไม่ได้
อืมแค่นั้นแหละ
ไฟมันแรงด้วย
กุ้งก็ไม่ต้องเอาไหม
ไม่ไม่ไม่หรอก
คืนนี้มันกุ้งไหม
ใช่ เดี๋ยวฉันจะปิ้งพอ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 มันหมาให้ยายนี่
อะไรเพชรเหรอ
ฟันจะปวดฟันเอา
อ้าวทำไมเนี่ย
มีตังหงิดตังหงิดมาตั้งแต่กลางวัน
อ้าว
ดีนะไม่กินเม็ดมะขาม
อยากกอดอายสักห้านาที
ไปตัวทำไมห้านาที
อยากกอดแค่นี้ แค่นี้จะได้ไหม
ไม่ได้ ให้กรอบนิดนึงนะยายมัน
อุ้ยยุงเยอะ
อืม
ไอ้ยากันยุงก็อยู่ข้างล่าง
อืม
พัดลมก็มีแต่มันยังดื้อดื้อเนาะ
เนื้อเนื้อค่อยมันหอมเนาะเนื้อพี่แดงมันเหม็นนะยุงก็เลยบ่มักเนาะ
เขาใส่เกงขายาวหรือเปล่าโหเขาใส่ยีนไม่เจาะถึงให้รู้สิไอเรานะขาสั้นกันทั้งนั้น
มัน อืม
อืมอืมมีให้รู้ด้วย
ก้อยนะขายาวก็ลุยเละหมดแล้วซื้อแม่คำใสมาสองร้อยห้าสิบไม่ต่อเขาสักบาทเฉยๆ
แมงอะไรแมงแมงอะไรนี่เขาเรียกอะไร หอยอะไร
น้อยแมงผู้
หอยแมงผู้ปลาปลาทำไมมันดำแท้นอ
ปลาเผา เขาเรียกว่าปลาเผามันก็เลยต้องไหม้ยายเอาแค่นี้พอใช่ไหมอ้าว
คือสิบได้กินหลายดอกมันเลยกินแค่อิ่ม
เอาก็กินแค่อิ่มเลยเนาะ
อืมอืม
อ้าวยายเอาถ่ายเลยอยากถ่ายเอา
มา มาถ่ายอืมกุ้งค่ะนี่นะกุ้งค่ะมาเด้อ FC
โอ้มันกุ้งน้อยเด้อไม่ใช่กุ้งใหญ่
วันนี้ก็กินกุ้งอีกแล้ว กินกุ้งสองวันแล้ว เดี๋ยวเพื่อนเมื่อแล้วก็บ่ได้กินแล้วก็ได้ได้ความคิดฮอดคิดถึง
อืม กลับไปเราจะกินปลาร้าเหมือนเดิมนะ
กลับไปเราก็ไม่รู้จักกันแล้วพี่แดงไม่ได้ค่อยมานะ
อืม
เพราะ FC บ่มาเฮาก็บ่ได้เจอกัน
อืมอืม
ต่างคนต่างทำมาหากิน
นี่มัน convert เลยนะเนี่ย
หืม
convert ทางใครทางมัน
แซ่บบ่มะม่วงนะ
ทางใครดังมา
หืม
แซ่บไหม
นะก็พอกินได้เหรอ
แซ่บมา
อร่อย
แซ่บมา
เนี่ย
แซ่บมา หน้าตาแบบนี้ชอบไหมชอบมา
อืม อือหือื
อ ม พี่แดงจ๋า
อภาพรอภาพรนะเนี่ย แต่เขาชอบเพลงแบบนี้อภาพรเขาชอบไปเหมือนใครนะ ไม่ลอง
อุ้ย ยุง
มันชอบเพลงช้าๆชื่อเพลงอะไรไม่รู้แต่ก่อนนี่ร้องได้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่อภาพรก็เลย ก็เลยหายไปอ๋อมาร้องว่า ทั้งๆที่รู้เขาไม่จริงใจงี้อะไรเงี้ย
ทั้งทั้งที่รู้เขาไม่จริงใจเพลงเพลือบัดนี้
เออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเพลงนั้นแหละ
อื้อ
เพราะเป็นเพลงช้าๆ
ยังรู้จัก พี่แดงเอาสักท่อนหน่อยเด้
แต่เราก็ยังหลงไหลอะไร
อืม
สักท่อนหน่อย
แต่เราก็ยัง
เพลงอะไรอ่ะ
ต้องเรือให้รักสักท่อนสักท่อน
หลงไหล
อืม
พี่เอาเร็วเร็วเร็ว
เขาไม่มีสิ้นดีอะไรของมันก็ไม่รู้
เอาเอาเข้าไปใน เออเออนี่ควรเนี่ย
อืม
เออ
เอาเข้ายังไง
แน่ที่คลิปนี้เอาแนวเนี้ย
อืมกระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้าสาว มีแต่ความสุขเพียงชั่วคราว รักร้าวแหลกลง เธอคงไม่รอ
นี่สดๆเลยใช่ไหมพี่
เออ
อืม
อืม
กระท่อม
สามหมื่น
ทำใจ
ต้องทำใจ แล้วก็ท่อมสาวหมื่นร้องไงแล้วท่อมสาวหมื่น
ก็นี่ไง
นี่แหละ
อันเดียวกันนี่เหรอ
ไม่คนละอย่างกันกระท่อมทำใจก็อีกอย่าง
อืม
เออกระท่อมสาวหมื่น
อะไรที่เจ้าชอบร้องนะเพลงนะ
อืม
ที่เจ้าชอบร้องที่สุดเลยเอาสักท่อนหนึ่ง
อืม ร้องได้มั้ยเพลงอะไรอะ
ไม่ มันต้องมีเพลงที่เราชอบดิอ่า
เอาเพลงยีร้องอะไรดีที่สุด
มีหอยแมงภู่แล้วก็กุ้งแล้วก็ปลา
อืม
แล้วก็หมูยังไม่ได้หั่น
แล้วก็ไข่ลูกเขย
แล้วก็หมูยังไม่ได้หั่น
แล้วก็หมูหูหมูยังไม่หั่นเดี๋ยวจะหั่นหูพี่แดง
อืม
เพราะว่าพี่แดงไม่เอาหูหมูมาหั่นอ่าอุ้ย
ก่อยเลย
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
อืมอืม
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกินหอยแมงภู่แปด
เอ้ยเอากี่นาที